สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอ๋อสงสัยเพิ่นเอาเครื่องตัดเอาค่ะ สงสัยทำข้าว เอาไว้ทำข้าวเหนียวนะคะทำพันธุ์ ข้าวดำเพิ่น เกษตรยุคใหม่ ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเออจังซี่ เฮามาเบิ่งน้องเขียว น้องเขียวน้อยเฮาค่ะน้องเขียวน้อยเฮาอั่น เกี่ยวคู่กับเพชรเจริญนะคะมื้อนี้ เอาเร็วๆเขาไล่ดากเจ้ามาแล้วเด้นั่น เอาถ้าแม่ฟ้าวเอาแม่เออ ฟ้าวแม่ ออกไกลๆก่อนเขาเจิญใส่เฮา <laughs> ถึงเขาไล่ดากแล้วเจ้าเออเออ เอาฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อ ว่าถ้าตดตดว่าถ้าเศร้าเหม็นอยู่แล้วล่ะ กระต่ายกับเต่าดักแดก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  โอ้ ไม่รู้คันไหน ถูคันนานะคะ อันน่าจะเป็นรถหน่อยหรือเปล่า ดูร่องรอยค่ะ จะว่าไม่ร่อนไม่ได้นะคะนี่ นี่ ถูขนาดขนาดนี้เนี่ยค่ะ เขามันลมผ่านกันแทกอะ เก็บเกี่ยวได้พี่น้อง ก็ใส่ฝีมือสุดฝีมือแล้วค่ะนี่ นะคะ มันก็ยังบ่หล่อนอยู่นี่เจ้าเบิ้งนี่ ปากมันชนหัวคันนาแล้วนะคะ แต่ว่า ร่องข้างกันหน้าไถบ่กบร่องนะคะ มันจะเป็นจังซี่เลยเขามันตกลงมันเกี่ยวบ่ได้นะคะ นี่ เอาขนาดนี้แล้ว จะว่าไม่ร่อนไม่ได้นะคะ นี่ นี่ถูขนาดนี้นี่นี่ เห็นบ่เขามันสิตกอยู่น้ำร่องจังซี่เกี่ยวบ่หล่อน เกี่ยวบ่หล่อนเพิ่นว่าหืม มึงเจ้าเอารถมาไถนาแน่ แม่ใหญ่ ก็อยากให้เกี่ยวหล่อนเบิดนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดน้อ ก็ต้องเข้าใจนำเด้อค่ะว่า รถไถไถนางาม รถเกี่ยวก็เกี่ยวงาม เนาะค่ะเนาะ ถูจนปากส้นกันแท้มันก็ยังบ่หล่อนอยู่ อันนี้เขาอิหยังวะ หึ มันคือเฮ็ดข้าวแนวนี้วะ ข้าวเหนียว โอ้ อันนี้ข้าวเหนียว ตระกูลมะลิบ่ คือข้าวหยังอะ สงสัยเกี่ยวเปิดทางออกค่ะ ก็ว่าอยู่มันคือเฮ็ดจั่งซี้ มะลิข้างใน ข้าวเหนียวข้างนอก เนาะค่ะเนาะ รถเกี่ยวก็ไปนำบ่ถูกเดะนี่ นี่ค่ะ ตัดเรียงไว้งามเลยเนาะ พู้น มะลิสองไร่น่ะ ตื้อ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  อ่ะ เหี่ยวหมู ให้นี่บ่ได้เกี่ยวบ่ เพิ่น <laughs> เป็นตาอยากเบิ่งเนาะพี่น้องเป็นตาอยากหัว